วันนี้คุณนายมื้อ 10 โมง 15 นาที พูดนาฬิกาคุณนายมองทุกทีเลย วันนี้กินข้าวต้มกับแกงบวดฟักทองนะคะ เมื่อเช้านี้ป้าจัดฟักทำให้แกงบวดฟักทอง เหลือมาจากนึ่ง ก็เลยตักมาให้กินหลังอาหาร แต่คุณนายจะกินพร้อมข้าว ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ อันนี้เกี๊ยมฉ่ายกับปลาเค็มไม่เอา บอกไม่เอา จะกินฟักทอง อันนี้วันนี้กินเองค่ะ คุณนายกินข้าวเอง อาบน้ำและสดชื่นหน่อย ไหนกดไลค์ดิ สูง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 หันหน้ามามองกล้อง ยิ้มด้วย <laughs> บังคับทุกอย่าง ไม่ได้แกล้งนะคะ แต่บังคับหน่อย วัดอารมณ์ วัดอารมณ์คุณนายหน่อย ถ้ามีอาการงี่เง่า คุณนายก็จะไม่ทำอะไรเลยค่ะ วันนี้ยังทำนี่ แกงบวดฟักทองค่ะทำน่ากินน่ากิน <laughs> ฝีมือป้าทำพร้อมกับข้าวเลยเมื่อเช้า ตอนแรกว่าจะทำกล้วยทอด กินไหมกล้วยทอดอ่ะ เดี๋ยววันหลังกินวันหลังเนาะนี่กล้วยของแม่ป๊อปน่ากินน่ากิน หวานเจี๊ยบเลย เปลือกบาง ที่เหลือว่าจะทอดกล้วยให้คุณนาย แต่วันนี้คงไม่ได้ทอดหรอกค่ะ อร่อยไหมคะคุณนาย อร่อยไหมอ่ะอร่อย นี่นี่คนโบราณเขาก็จะกินแกงบวดกับข้าวต้มดูดิวับเขาให้ตักใหม่ตักใหม่กินเยอะๆน่ะไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่เป็นไงนิ่มๆ นี่ น้ำด้วยเห็นไหมคะนี่ กินเก่งนะเนี่ยงั้นอันนี้ก็คือนอนเต็มที่ค่ะ เมื่อวานนี้ไปหาหมอ ไม่กิน ไม่กินข้าว รอ น่าจะรออ่ะอ้ำโอ้โห เก่งจังเลยค่ะเก่งมาก โอเคค่ะ เนี่ยแต่งตัวสวยเลย แต่ตอนนี้ก็จะมีจุกนะคะ เนี่ย ชุดก็จะมีจุกหน่อย เนี่ยนี่ชุดก็จะมีนี่นี่นี่ผูกจุกไว้หน่อย คอจะได้ไม่ฟางจ้า สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันเสาร์แล้วนะ